ไอเซน
มังไง
มึงอ่ะเป็นโจร
ทำไมอ่ะ
แล้วมึงก็ไปปล้นบ้านเศรษฐี
อือฮึ
แต่มึงเสือกถือหนังกระติกไปแต่ทีนี้เศรษฐีนะเขามีปืนอยู่ในมือ
อืม
มึงคิดว่าเศรษฐีนะเขาเห็นมึงถือหนังกระติกมาแล้วเขาจะทิ้งปืนในมือแล้ววิ่งไปหาหนังกระติกมาสู้กับมึงไหม
<laughs> มันต้องอย่างนั้นดิ
แบบประมาณว่าเฮ้ยไอเซนเป็นไรโจรเหรอ มีอะไรมาปล้นหนังกระติกเฮ้ยเดี๋ยวกูไปหาหนังกระติกก่อนอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ได้ เออมึงมาปล้นบ้านเขา
จะได้ไม่เอาเปรียบกันไง
มึงถือหนังกระติกมาปล้นบ้านเขา เขามีสิทธิ์ที่จะปกป้องบ้านของเขาด้วยสิ่งที่เขามี
ไม่รู้หรอก
มึงคิดได้ไงให้กูไม่ใช้ F16 แล้วไปใช้ปืนกระหลงโป้งเหมือนมึงอ่ะมึงอย่าลืมนะมึงมาขึ้นบ้านเขาเออมึงเป็นโจร
อืม อืม
เออเขามีสิทธิ์ที่จะใช้สิ่งที่เขามีเพื่อปกป้องอธิปไตย
อืม
มึงจะบ้าหรือเปล่าคำว่าโจรเนี่ยมันยังสูงไปสำหรับมึงเนี่ย
มันจะเรียกว่าอะไรอ่ะ
ในสายตากูสำหรับมึงเนี่ยมึงเป็นได้แค่
อืม
เหี้ยที่เป็นขี้เลื้อนน่ะเออหักหลังได้แม้กระทั่งเพื่อนของตัวเองล้างเผ่าพันธุ์คนที่บ้านตัวเอง
เป็นขี้เดือนด้วยเหรอ
หักหลังได้หมดทุกคนมึงอ่ะ จำไว้นะดูปากกูมึงมันก็แค่เหี้ยที่เป็นขี้เลื้อน
ว่า
ตามนั้นแหละ